อ๋อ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  กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิดีโอวันนี้อยู่กับผมเบิร์ดเซียนกัดยาว
โคตรโหด
กลับมาอีกครั้งกับรายการที่ทุกคนที่คิดถึงคิดถึงกับรายการที่มีชื่อว่า ปื๊ดจะพาไปเล่นเกมนะจ๊ะ
ปื๊ด
เนี่ย
น้องๆเขาแต่งหลอยกับพี่ก่อนนะครับโอเคหล่อแล้วน้อง
โอ้ โห โคตรร้อนอ่ะสารที่โคตรร้อน
บ่อนี้เนี่ยมันเป็นบ่อในสตูดิโอเราที่มันร้อนมากๆตอนนี้เราอยู่กับมิสเตอร์แป๊ะ
ว่า
Magalong แล้วก็แม่เพลง
คือจะบอกก่อนว่าบ่อเนี่ยผมปรับให้อุณหภูมิได้แบบว่าร้อนจี่ที่สุดวันนี้เราจะมาเล่นเกมทายคำถามกันเหมือนเดิม
เอ้ยคล้ายๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกคุณว่าหน่อยคล้ายๆกับเกมที่คุณคนเคยดูในช่อง
มันมีอยู่
Magalong
นี่ผมกำลังจะบอกเลย
คล้ายๆกับเกมมิสเตอร์แห่งความฝันแต่ว่าอันนี้จะสนุกกว่า
ใช่เพราะว่าเขาทำแบบกระหล่งโป้งอะ สนุกกันไปเลยทีเดียวอ่า
เอาว่าอะไรนะ
อะไรนะ
พูดว่าอะไรนะ
กระหล่งโป้ง
ได้ ให้นะให้นะ
ไม่ไม่ไม่ยอมยอมยอม
ให้ได้ยอดถึงแสนละกันให้ได้ยอดถึงแสนละกัน
กติกาก็คืออย่างนี้นะคุณตอบคำถามผมได้ แล้วมาถึงสุดทางคุณรับรางวัลอันสุดพิเศษไปเลยนั่นคือหน้ากาก
คืออะไรวะ
mr.pued ไปเลยหนึ่งอันนี่
ไม่อยากได้อ่ะ
เฮ้ยมันมีเกียรตินะเว้ย
เออ
ตอนนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของยูทูบเบอร์อันดับต้นๆของประเทศอะเข้าใจปะเฮ้ยหน้ากากนี้ไม่ได้ให้ง่ายๆนะเว้ย
ใช่มิสเตอร์ปื๊ดไม่รู้จักเหรอ และผู้เข้าแข่งขันที่มาชิงหน้ากากปื๊ดในวันนี้ คนแรกมิสเตอร์แฟ เด คนต่อไป MAY PINK คนที่สาม Magalong บู นี่ส่วนคนที่สี่นั้นอูจุนลาโอ้โหแต่ละ โอเค มานะทุกท่านพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีคำถามแรกคำถาม basic ก่อนโอเคไหม คือผู้ชายเนี่ยสามารถเดินได้สามก้าวแล้วผู้หญิงสามารถเดินได้สองก้าว
ทำไม
อะไรนะอะไรนะ
ทำไมเราเอาเราจะเอาเปรียบผู้หญิงแบบนั้นไม่ได้ตอนนี้คนก็ยิ่งไม่ดูอยู่แล้วเราต้องเป็นคนดีดิวะเอาไหม
เอาเหรอ เอา เอาโอเค
เปลี่ยนคน
อ่าเอาเป็นว่าผู้หญิงเดินได้สามก้าวผู้ชายเดินได้สองก้าวแล้วกันโอเค มาเริ่มเลยไหมคำถามแรก มาโอเค
เริ่มจากพี่ก่อนพี่จะโชว์ก่อน
อ่ะได้
คุณควรจะตอบแบบไหน
ได้
คำถามที่หนึ่ง
คำถามแรกคือแบบกลัวๆเลยนะรองเท้าอะไรหายากอ่า
รองเท้า Adidas
ไม่ใช่
รุ่น Limited Edition ที่ไม่มีผลิตแล้วผลิตทีละหนึ่งคู่
ไม่ใช่หายาก ไม่ใช่ ไม่ใช่
บางครั้งออกมาแค่คู่เดียว
ไม่ใช่ที่พูดมาทั้งหมดคือผิดคุณยอมหรือยัง
ยอมแล้ว
อ่ารองเท้าที่หายากก็คือ รองเท้าหาย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เป็นไงหายากไหม โอเคคำถามต่อไปนั่นก็คือ น้ำอะไรเอ่ยยืนได้อ่า
พี่รู้
โอ้ยรู้แล้ว
น้ำอะไร
ไม่บอกเว้ย
นี่อะไรวะ
ห้า
น้ำอะไรอ่ะ
สี่ สามเนี่ยตัวเองยืนอะน้ำอะไรเอ่ยยืนได้สอง
น้ำน้ำอะไรน้ำนิ่ง
หนึ่ง เนี่ยฟังนะน้ำตื้น เป็นไงยืนได้ไหมล่ะน้ำตื้น
หนูโง่จัง
คำถามต่อไปเงินสกุลอะไรน่ากลัวที่สุด
โอ้
อ่าห้า
หนักเลยนามสกุล
สี่
อะไรวะเย็นอะไรวะ
สาม
นามสกุลนาค
สอง หนึ่ง
นามสกุล
ศูนย์ เฉลย
อะไร
ลิเอ๊ะอะไรวะ เงินสกุลบาท
อ๋อ
เพราะว่ามันบาทเราไง
ใช่ไงอีขำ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 ช่วยกัน
ส่วน พระเมทำไม
เฮ้ยผมผมต้องได้เดินแล้วผมอ่ะ
มา มาไอ้แปะ
ผมจะโชว์ผมจะเดินคนแรกให้ดู
พระอะไรไม่ใส่จีวร อ่าพระอะไรไม่ใส่จีวร
เฮ้ยอะไรวะ
ห้า สี่สาม
พาบิน
สอง ไม่ใช่ ฮัลโหล มาพี่โอ
เอาแบบก้าวเดียวชนะเลยนะ
พระอะไรไม่ใส่จีวร
ฮัลโหล
ไม่ใช่พระรามหนึ่ง พระอะไรไม่ใส่จีวร
กูไปตั้งแต่พระรามสองแล้วเธอมีพระรามหนึ่งเฉยเลย
เออพระรามสอง
พระราม พระรามสาม พระอะไรไม่ใส่จีวร
พระรามเก้า
พระรามสิบเอ็ด พระอะไรไม่ใส่จีวร
โคตรพระราม
ไม่ใช่พระรามสิบสองมีหรอไม่มีหรอ
ว่าไม่ใช่แล้ว
แปลกๆแล้ว
อันนี้อันนี้คำตอบมันตามใจคนถามแล้ว แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะขอเปลี่ยนกฎได้ไหมเดินจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นได้ไหม
อ๋อ
ได้ปะ
เออได้ได้โอเคได้
ได้ปะ เดี๋ยวเปลี่ยนเถอะไม่งั้นเราไม่ถึงละแล้วก็เดินคนละก้าวพอ
มาทุกคนแมวอะไรอยู่ใต้ดิน
แมวน้ำ
ไม่ใช่
แมวกัน
มันแก้วเองคุณตอบไปแล้ว
ไม่ได้ไหมไม่ได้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  ห้ามบอกห้ามบอกห้ามบอก
โอ้ย Magalong ไปเลยแมวกันมันแก้วไปแล้วไง
อ่ะอันนี้คำถามใต้น้ำนกอะไรอยู่ในทะเล อ่า
โคตรง่ายเลย
นกอะไรอยู่ในทะเล
อะไร Magalong ภาษาอังกฤษอะ
ห้าเออภาษาอังกฤษอ่ะเอาใบให้
นกอะไรสามพยางค์
นกอะไรอยู่ในทะเลห้า
นกอะไร
สี่
อะไรอ่ะ
สาม
สอง
สอง
หนึ่งนกอินทรี
อ่ะให้พี่อู๋เฉลย งงงง
อินทรีซีแปลว่าทะเลอะไรงงอะไรอีกโอ้ย อยู่เว้ย
พี่เมย์อันนี้ง่ายมากพี่เมย์ต้องรู้
โอ้โห
ไหอะไรสีแดง
ไหอะไรสีแดง
ไหอะไรห้า
ไห
สี่สาม สอง
ไหเลือดหมูไหเลือดหมู
หนึ่ง หนึ่ง ไม่ใช่ ไหจัว
โอ้ยเบเอ้ย
หัวใจ โอ้ จะมีใคร
ให้จุกหัวใจอะไร
จะมีใครได้เดินไหมเนี่ย เปลี่ยนเป็นแบบคำถามแบบว่าคำถามหมวดหมู่ปื๊ดไหม
เออได้ได้
ได้ไหมโอเคจะได้แบบง่ายๆกันเนาะอันนี้รู้เรื่องปื๊ดเยอะไหมแปะ
เฮ้ยเยอะดิเป็นผมเป็นลูกน้องลูกน้องศิษย์เอกนะเออ
อ่า ไอ้ปื๊ดเนี่ยชอบสีอะไร
สีเหลืองสีเหลืองผมจำได้
ไม่ใช่ สีเขียว พี่อู
อะไร
คำถามเดิมไอ้ปื๊ดเนี่ยมันชอบสีอะไร
แหมถ้ากูตอบสีเขียวมึงก็จะให้กูผิดกูรู้ สีส้ม
ผิดผมชอบสีแดง
แน่แน่มันพลิกล็อก
มันเอาตามใจฉันน่ะดูดิ
แล้วมันถามแบบเนี้ยมันจะได้เดินไปในชาติเนี้ย
ปูอะไรมีสี่ขา ห้า สี่
ปูนา
สาม
ปูนามีหก
ปูนาปูม้า
สอง หนึ่ง
ผิด
ศูนย์
ปูอะไรอ่ะ
ปูเสือนอนกันสองคน นี่คำถาม ปลาอะไรเอ่ยกินลูกตัวเองอ่าปลาอะไร ปลาอะไรกินลูกตัวเองไม่ใช่
อ่ะออส
ปลาอะไรที่แบบมันกินลูกตัวเองอะมัน
ปลาปลาเปียงกะปลาเปียงกะ
ไม่ใช่ ปลาอะไรนะ
ปลาปี
ปลาปีลังกา
ลังกา
โอเคผมจะเลยเลยกันปลาใจร้าย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อิ่มในภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอย่างไร
เออแค่นั้นเลย
ฮะ
อิ่มภาษาญี่ปุ่น
อิ่ม
อะไรอ่ะ
อะไรแม่ไอ้แปะไอ้ซื่อ
ผม ผมไม่เคยไปญี่ปุ่นอ่ะ
ไอ้
ยอมแพ้ไหมนะ
อยู่ตรงปากอยู่ตรงปากแล้วอ่ะอิ่มอะไรอ่ะ
อิ่ม
อิ่มอะไร
อิ่มอกอิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจ
มึงเรียนที่ไหนเนี่ย
ไอ้ตายแล้ว
เวลาที่แบบเราแบบกินข้าวอิ่มแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมมันแบบอิ่มเออ
เอออิ่มอะไรอ่ะ
อิ่มจัง
เออ
เฮ้ยผมได้เดินคนแรกจริงเลย
ซุปอะไรสารอาหารมากที่สุด
ซุปเปอร์แมน
ไม่ใช่
ซุปผักเพื่อสุขภาพ
ไม่ใช่
ซุปมีประโยชน์
ชุบได้เป็นห้าเท่า
ซุปเปอร์มาร์เก็ต ที่ตอบกันนะนี่เหรอ
โอ้เหมือนหลอกอ่ะ
คุณไปแล้วนะ ดึงไปแล้วนะ
ตัวอะไรอยู่บนไอติมอ่ะ
เออ
ตัว
ตัวอะไร
เออ
อะไรอยู่บนไอติม
ตัวอะไร ตัวอะไร
ตัวอะไร
ไอ้บอสกลัวอะไร
ไปไป
บอสกลัวคล้ายๆที่มันมีตุ่มตุ่มปุ่มปุ่ม
ตัวคล้ายๆอะไรวะ ลูกออส
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรมันต้องแบบอยู่บนไอติมอ่ะไอติมไอติมวออ่ะเออไปขนาดนี้แล้ว
อยู่บนไอติมมาก เออไอติมวอ มีคำว่าวออะไรที่
ห้า สี่
อะไรที่ขึ้นวอ
สามสอง
คางคกขึ้นวอ
หนึ่งเออถูกให้มันไปเถอะ
ทำไมทำไมอยู่บน
อเมยังไม่เดินเลยนะอเมยังไม่เดินนะ
ผม ทอดหมูยังไงไม่ให้ติดกระทะที่ทอดหมูยังไงไม่ติดกระทะ
ไม่ทอด
ไม่
เอออันนี้ก็ถูกนะอันนี้ก็ถูก
เออมันก็น่าจะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คล้ายๆอย่างนั้นแหละทอดเนี่ย
ทอดทำไม
ไม่ใช่ ทอดหมูไม่ติดกระทะ
ห้า สี่สาม
เอาอะไรมาทอดถึงจะไม่ติดกระทะที่ไม่ใช่อ๋อ
สอง หนึ่ง
เออทอดอะไร
หม้อหม้ออะไรน้ำมัน
เฉลยเลย
เฉลยก็คือทอดในหม้อไงมันไม่ติดกระทะเราไม่ต้องใช้กระทะไงแต่พี่ไม่มีหม้ออะให้ให้ให้มามา
เอา
ถั่วงอกมีดีอย่างไร
ถั่วงอกมีดีอย่างไร
อ่ะ
คอนเทนต์นี้
กูเฉลยเลย
มันจะมีคนดูจริงๆใช่ไหม
อะไรวะ
ดีกว่ามันไม่งอก
ใช่พี่จะบอกว่ามึงคิดโหทำไมพี่ไม่ได้คำถามนี้วะ
เออ เราคิดลึกเลย
เนี่ยเพราะเนี่ยผมตอบได้นะคำถามแบบเนี้ยโหดียังไงก็เดี๋ยวมันไม่งอกโอ้โห อ่ะตามผม
ปลาอะไรไม่มีสัมมาคารวะ
โอ้โห
ปลาอะไร
ปรากฏว่าเป็นปื้นเหรอเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
ปลาอะไรไม่มีสัมมาคารวะ
ปลาที่แบบ
ปลา
ปลา
ตาย
เออเพราะอะไรด้วยเพราะ
ปลาตาย
เพราะมันไม่
เพราะว่ามันไม่
ไม่
อะไรคือการเฉลย
หนาว
ปลาตาย
ตายมันไม่ทำอะไรตายอ่ะ
เพราะมันไม่ว่าเพราะว่ามันไม่หายใจ
ไม่ใช่ มันไม่ไหว
อ๋อมันไม่ไหวเลย
มันเลยไม่มีสัมมาคารวะ มดอะไรใหญ่กว่ามดเอ็ก
โอ้โห
มด เอ็กซ์ แอล
ได้เหรอ
ได้ได้ใช่ใช่ใช่
ถูกแล้วกระโดดไป เหมือนมันไม่ผ่านไปมากเท่าไหร่
ครูอะไรทั้งชีวิตมีปากกาด้ามเดียว
กูเพน กูเพนซิลกูเพนซิล
ปากกาด้ามเดียวปากกาด้ามเดียว ปากกาด้ามเดียวพี่เนี่ยเพนอะไร
ตะกี้อเมเกือบถูกแล้ว
เพนวัน
ไม่ใช่
เกือบถูกแล้วอ่ะ
วันเพน
อเมผิด ก็บอกว่าอเมเกือบถูกแล้ววันแปลว่าหนึ่งเพนแปลว่าปากกาไงอเม
เป็นวัน
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ใช่ช่องเรา เย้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 ไม่เป็นไรไม่ใช่ช่องเรา
มากลับมาที่หมวดหมู่ปื๊ดเหมือนเดิม
อ่า
ในคลิปทั้งหมดกี่คลิปในช่องมันจะปื๊ดเนี่ย
สามสิบสาม
ไม่ใช่เฮ้ยเกือบถูกนะกี่คน
สามสิบเก้า
ไม่ใช่เกือบถูกใกล้แล้วอ้าวเท่า
เอ้ย
สามเก้า
ไหร่
สามห้า
สามสิบห้าไม่ถูกน้อยไปเท่าไหร่
สามเจ็ด
สามเจ็ดถูก คลิปล่าสุดของ mr.pued เนี่ย มีชื่อคลิปว่าอะไรอ่า
โอ้โหไม่รู้พี่รู้พี่รู้พี่รู้
มีชื่อคลิปว่าอะไร อะไร
mr.pued จะพาไปเล่นเกมนะจ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขโมยรถอีพิกไทม์ไปล่าผี
เฮ้ย ถูก
ไปแล้วนะ
ต่อไป คลิปที่ยอดวิวเยอะที่สุดของ mr.pued คือคลิปอะไร
อุ้ย
อุ้ยยากเลยอันเนี้ยยาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คือคลิปอะไร คลิปอะไร
ตามพี่อู๋ไปกรุงเทพ
เฮ้ยจริงปะ
เฮ้ย
ถูกวะ
ไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ถูกถูกถูก
เอ๊ะ
คลิปที่น้อยที่สุดของ mr.pued คืออะไร ฮะ
ไปเก็บเพชร
อะไรนะ
ไปเก็บเพชร
ไม่ใช่เกมเพชรอันนั้นก็เยอะอยู่เกมเพชรนั้นก็สองแสนอยู่
อันนั้นเยอะนะนั้นสามแสนวิวแล้วนะ
ไปเอาเอาของไปทอด
ไม่ใช่อันนั้นก็เยอะอยู่
เฮ้ยตอบสองอันด้วย
<laughs> มาแปะ
ไม่เคยดู
ไอ้นี่ป่ะไอ้นี่ป่ะปลาโป่งปลาโป่ง
ไม่ใช่ปลาโป่งปลาโป่งคนดูโคตรเยอะ
โอ้โห
ปลาโป่งคนดูเยอะพี่อูอะไร
ชื่ออะไรวะ
จับปูล่าสุดอ่ะที่ไปจับปูอ่ะจับปูเนื้อ
จะปูกับพลอยใช่ไหม
ริมทะเลกับพลอย
อ่าถูกต้องใช่ ใช่ คำถามต่อไปผมจะให้ทุกคนตอบในช่อง mr.pued ตอนปัจจุบันเนี่ยผู้ติดตามเท่าไหร่ผมให้ทุกคนตอบมาก่อนแล้วผมจะเฉลย
สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
เฮ้ย สองแสนหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน
อ่าสองแสนหนึ่งสองพันเดี๋ยวผมจะให้คนดูดูกันนะว่าเท่าไหร่อ่า อ่าพี่เมย์
สองแสนห้าหมื่นห้าพัน
สองแสนโอ้โห ห้าหมื่นเลยเหรอมา
สองแสนแปดพัน
อ๋ออ๋อสองแสนแปดพัน ใช่ โอเคผมจะเฉลยใครที่ใกล้ที่สุดนั่นก็คือ พี่ Magalong สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ไปเดิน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 
เดินไปกระโดดไปอีกนิดเดียว
เดินไปเดินไป โอเค มาต่อไปจะเป็นการละเล่นละกันคือเกมจะมีอย่างนี้คือสมมติว่าผมขึ้นต้นด้วยกอไก่ คุณจะต้องร้องเพลงที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ให้ได้ ถ้าใครร้องได้คือไปเลยมาตัวพยัญชนะที่ผมจะให้ทุกคนนั่นก็คือ รอจุฬาเอา โอ้ นี่ไงนี่ไงเป็นไงแก้ผมไว้ เอาคุณมีเหรอ
ไปรอจุฬาของเราเคียงไกล หัวใจ คนไทยรอจุฬา
ไม่มีอันนี้ผมหยอกอันนี้ผมหยอกเอาเป็นว่าคอควายไป
คนไอ้อย่างกูก่อนดิ
โอ้ยนี่ผมก่อน
คนอย่างฉันให้มันดีกว่านี้ก็ลำบากแต่นับจากนี้
โอ้โห เพลงรู้อายุ เพลงรู้อายุเลย
ฉันจะดีกว่านี้ฉันรับปาก
เออ
คอคอควายเริ่มห้าสี่สาม
เอาคอควาย เยอะแยะเยอะแยะ
สองหนึ่งแปดไปห้าสี่สามสอง
คอควาย
ความรักเอ่ย
แค่นี้หรอ แค่นี้หรอ แค่นี้หรอ
ร้องต่อไม่เป็น
ไป
ไม่ได้ มา
ออกไป
ความรักต้องพังลงไป อนาคตที่
อี
ต้องผ่านพ้นไป
โอเคผ่านไป
ไปกระโดดไป
ตัวพยัญชนะตัวต่อไปก็คือ งองู งองู
งานงอกงานงอก
งองู
ไงงงมาลองงงยิงมาลองปงเป็นงงยิงงงยิง
ได้ได้ไงน้องก็ได้ถ้ามี โอ้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
งำ
อ่าผมใบให้ได้พวกเหงา พวกเงาพวกโง่พวกอะไรเงี้ย
เงา ยิ่งกว่าตอนที่ไม่เหลือใคร
มีหรอมีหรอเพลงเนี้ยมีไหม
ยิ่ง
มีไหม
หน้าเธอเข้าเข้าก็ยิ่งเหงา
โอ้เดี๋ยวเราต้องแบบ
หัวใจ งองูห้าสี่สามสอง
งองู
ง่ายๆแต่เหงา
อะไรอ่ะ
เงานี่แหละเงานี่คือความจริง
เฮ้ยไม่ได้
ที่ได้
นี
วะ
เจ็บปวด
่
ไม่ผิดผิดผิด
ทรมาน
ไม่มันได้ไงอ่ะมันนั้นมันต้องมีคำว่า
เหงาอ๋อ
โอ้ นี่เลยเงานั่นมันนอนหนูก่อนอยู่ดีมันเงาอยู่ร้องไม่ได้
ก็ไม่ได้บอกว่ามันนั่งอยู่นั่นอ่ะ
ต่อไป
หมวดอื่นหมวดอื่น
หมวดหมู่สิ่งของแล้วกันสิ่งของในครัวให้ทุกคนพูดวนกันถ้าใครไม่ได้คนนั้น
ไม่
ตัดออก
เออมา มาพี่อู๋เริ่ม
กระทะ
อ่ะ
ตะหลิว
นี่
หม้อ
ถ้าพี่
นี่นี่ไปอีก
ช้อน
ห้ามซ้ำ
เอา
ตะเกียบ
จาน
อ่ะจานมาแล้ว
มีด
มีด
ถ้วย
จื้อ อ้าวอ๋อตื้อตื้อตื้อ
ตะหลิวตะหลิวตะหลิว
ไอ้ไปแล้ว
มีด
มีดไปแล้ว
เครื่องปรุงเครื่องปรุง
มึงเรียนที่ไหนเนี่ย
เอ้ยไม่
ตู้เย็น
อ่า
เต้าเก๋
เตาแก๊สไง
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
แล้ว
สกอตไบรท์
ตะกอนไป
น้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจาน
เอาผมชนะครับผม
ต่อไปผมว่าทุกคนได้หมดหมู่แบบนี้เหมือนเดิมแหละพูดกันอย่างเงี้ยเหมือนเดิมแต่ว่าเอาเป็นชนิดกีฬามาคนละหนึ่งอย่างห้ามซ้ำกันมาเริ่มจากพี่อู๋เลยเริ่ม
ได้
นักกีฬาว่ายน้ำ
อ่า
บาสเกตบอล วอลเลย์บอล
อ่า
ฟุตบอล
อ่า
เบสบอล
เบสบอล
เทนนิส
อ
ปิงปอง
ี ปิงปอง
กอล์ฟ
กอล์ฟ
แบดมินตัน
เอาเลยเริ่มน้อยแล้ว
ลักกี้
อ่า
อะไรวะ
ห้า สี่ สาม สอง
ตะกร้อ
อ่า มา
โยคะ
เปตองไปเลย
เป็นห้า สี่น้อยแล้วสาม
ว่ายน้ำ
สาม
ว่ายน้ำ
นักกีฬาว่ายน้ำ ไปสามคนไปต่อไปต่อ
มาห้า สี่ สาม สอง
ไม่รู้อ่ะ
ไปแล้วไป
ยิงปืนยิงปืน
ห้า
ยิงธนู
ห้า เอา ห้า
คาราเต้
อาคาราเต้
อุ้ย
ห้า
เทควันโด
เอ้ยมันไม่ใช่เดียวกันเหรอ
ไม่ใช่
เอ้ย
ห้าสี่ สาม
ไอ้
สองสู้เขา
โดดร่มโดดร่มโดดร่ม
โดนล่ม
มวยปั้ม
ไอ้ ห้า สี่
มวยไทยมวยไทย
สาม
เออมีด้วยเหรอ
โอ้โห
แข่งดำน้ำลึก
ห้า
ดำน้ำลึกไง
เฮ้ยอะไรวะ
ห้า สี่ สาม สอง
พุ่งแหลมพุ่งแหลม
พุ่งแหลมมา
กระโดดไก่
เล่นกระโดดไกลใช่ไหม
เอาที่อยู่ในกีฬาสีไว้ให้หมด
กระโดดสูง
กระโดด
กระโดดข้ามสีขีดขวา
เฮ้ยชักกระเยอะชักกระเยอะ
ชักเยอะเอาชักเยอะแล้ว
วิ่งเปรี้ยว
ไอ้ยก็เป็นกีฬาเหรอ
เอาแล้วใหม่ reset ใหม่ครับ
ไม่มีใครยอมใครเลย
ไปชุบไปชุบใครใครแพ้เริ่มก่อน
เอ้ย
เริ่มก่อน
ไปตอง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 
ไปตองไปเลย
ต้องไปแล้ว
เอา
เอาอยู่หนึ่ง
ตอนนี้มันสปิดสปายแล้วไม่มีคนดูแล้ว สนุกกันเองฮะ
อันนี้ทุกคนปรับสมองกันก่อนนะอันนี้คือเป็นรอบสุดท้ายแล้วใครจะชิงรางวัลคือหน้ากากผมนะทีนี้จะเป็นหมวดหมู่ที่แบบว่านิดเดียวคือจังหวัด
เฮ้ย
อ่าจังหวัด
โอ้
เริ่ม
ขอนแก่น
โอ้โห ราชบุรี อุดร
กรุงเทพมหานคร
เพชรบูรณ์
อุบล
ห้า
ชัยภูมิ
เพชรบุรี
หนองคาย
อยุธยา เพชรบุรี เพชรบุรี
โอเคตายแล้วลิง
ประจวบคีรีขันธ์
เริ่มน้อยลงแล้ว
น่าน
เริ่มน้อยลงแล้ว
ละนอง
ระยอง
ยะลา
มา
กาญจนบุรี
ภูเก็ต
ร้อยเอ็ด เจ็ดย่างน้ำ ห้าสี่สาม
เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
อ่าตายสองมา
อุ้ยชิบหายแล้ว
สองคนนี้เข้ามาอยู่ด้วยกัน สองคนนี้เข้ามาใกล้ๆกันเลย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
ผมให้คุณเลือกว่าจะเอาหมวดหมู่อะไร
เอาหมดอะไรให้เลือกเลยให้นับกันไหมนับได้คนละทีละทีละสามใครไปลงห้าสิบแพ้
อ๋อ
เออ
เอาเดี๋ยว
มาหนึ่งสองสามเริ่ม
หนึ่งสอง
สามสี่
ห้า
หกเจ็ด
แปด
เก้าสิบสิบเอ็ด
สิบสอง
Five minutes later.
ยี่แปดยี่เก้าสามสิบ
สามเอ็ดสามสอง
สามสองสามสี่สามห้า
ใครจะลงห้าสิบ
สี่สี่ สี่ห้า
สี่หกสี่เจ็ด
สี่แปดสี่เก้า
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
อ้าวโดน โดน ลำแล้วเขาลำแล้ว โดน และผู้ที่เหลือรอดในวันนี้ก็คือพี่อูจุนเล่ โคตรตึง
โอเคเอาหน้ากากเองมาพี่จะใส่ให้ดู
เอาหน้ากากผมไปเลยนี่ เอาหน้ากากผมไปเลย
เฮ้ย
อุ้ยตัวจริงหล่อจังวะ
เฮ้ยปืนบอกเลยอ่ะเฮ้ยโคตรเท่อะ
เอาผมปืนเลย
ตัวจริงหล่อมาก
อี
เอาละ
เห็นเป็นบุญตาซะ
อ๋อร่างทองอ่ะร่างทองปืนร่างทองอ่ะ
เอา โอเค และในคลิปวิดีโอนี้ก็จบไปใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปื๊ดด้วยอย่าลืมติดตามเพื่อนๆเราด้วยพี่ Magalong พี่ MAY PINK พี่อูจุนและมิสเตอร์แปะแล้วก็พี่ก็ BOSS YELLOW แล้วก็ บอสโอ้ยเยอะๆหมด KOT GREEN อย่าลืมไปติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนกราบสวัสดีครับจุ๊บ เฮ้ขอเต้นสักนิดสักหน่อยแล้วกันขอเต้นสักหน่อยแล้วโอเค โอเคไปแล้วบ๊ายบาย